โซเชียลมีเดียสำหรับคุณคืออะไร คุณรู้จักมันดีพอหรือยัง ถ้ายังเราไปรู้จักมันพร้อมกันค่ะ โซเชียลคือสังคม ซึ่งในที่นี้หมายถึงสังคมออนไลน์ ที่มีขนาดใหญ่และกว้างขวางมากในปัจจุบัน มีเดียคือ สื่อ ซึ่งในที่นี้หมายถึงเรื่องราว เนื้อหา รูปภาพ วิดีโอ เป็นต้น คำว่าโซเชียลมีเดียจึงหมายถึงสื่อสังคมออนไลน์ที่มีการตอบสนองทางสังคม โดยผ่านเว็บไซต์อินเทอร์เน็ต กล่าวได้โดยง่ายคือโซเชียลมีเดียเป็นพื้นที่สาธารณะสำหรับทุกคนที่สามารถใช้งานได้อย่างอิสระ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ไม่ได้มีแต่ผลดีเพียงอย่างเดียว แต่ยังมีทั้งผลเสียและผลกระทบตามมาด้วยในชีวิตประจำวัน เช่น ปัญหาทางด้านร่างกาย และการมีปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างน้อยลง คุณเคยเห็นคลิปเหล่านี้หรือไม่
นางนี่ด่ากูสารแหน่ มึงมาตบหน้ากูทำไม
คุณเชื่อคอมเมนต์เหล่านี้หรือไม่ คุณคิดว่าทุกวันนี้คุณเสพสื่อโซเชียลอย่างมีสติแล้วหรือยัง สิ่งที่หลายคนขาดไปในการใช้โซเชียลคือการเสพสื่ออย่างมีสติและรอบคอบ เราควรจะปรับปรุงวิธีการเสพสื่อดังประโยคที่ว่า เสพสื่อใช้สติมีสไตล์ให้สตรอง ปรับเถอะค่ะ จะได้ไม่เป็นภาระต่อตนเองและสังคม